สวัสดีครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ เตรียมตัวไว้ก่อนก็ไม่เสียหาย ย้อนฟังคำทำนายหลวงปู่ศิลาพระเกจิดังเตือน จะเกิดน้ำท่วมกรุงเทพมหานครครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ ดีเดย์ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ผู้คนจะอพยพย้ายไปอยู่เขาใหญ่ ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังเกิดน้ำท่วมใหญ่ที่ภาคใต้ ที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ประชาชนได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักและไม่ทันได้ตั้งตัว จากบทเรียนครั้งนี้ทำให้โลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทพระเกจิดัง พระอาจารย์ที่โด่งดังสายกรรมฐาน แห่งวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องการมีญาณอย่างรู้ล่วงหน้า อีกทั้งสามารถทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ จนทำให้ศาสนิกชนทั้งหลาย และเหล่าคนดังต่างพากันมากราบไหว้สักการะจำนวนมากอีกด้วย โดยเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาที่วิหารต่อแดนสวรรค์ ภายในวัดถ้ำแก้วภาวนาตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญมหาบารมีพระศรีอริยวาระที่สอง ซึ่งในวันนั้น หลวงปู่ศิลาก็ได้กล่าวเตือนศาสนิกชนทั้งหลายที่อยู่ภายในงาน หลวงปู่ศิลาเตือนให้ทุกคนระวังอุทกภัยครั้งใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กรุงเทพมหานครจะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ โดยทุกคนจะหนีภัยแห่พากันย้ายไปตั้งหลัก อยู่ที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา และในปีนั้นเองที่ดินก็จะมีราคาแพงเท่าตัว ขณะที่ว่าขายกันวาละหลักล้านอีกด้วย สำหรับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ปัจจุบันอายุ แปดสิบ ย่าง แปดสิบเอ็ด ปี บรรพชาเป็นสามเณรตอนอายุ สิบห้า ปี ก่อนอุปสมบทเป็นพระมหานิกายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ณ วัดบูรพาภิรามจังหวัดร้อยเอ็ด อีกทั้งมุ่งมั่นศึกษาปริยัติ จนสามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอก และเปรียญธรรมหกประโยค และได้รับพัดประเรียนกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ทั้งนี้เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ทรงโปรดเกล้าให้พลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรปุระ รองเลขาธิการสำนักพระราชวังอัญเชิญเครื่องไทยธรรม และผ้าไตรพระราชทานถวายแด่พระราชวัตรธรรมโสพล หรือหลวงปู่ศิลาในโอกาสพิธีฉลองการตั้งวัดพระธาตุหมื่นหินอีกด้วย